อ่าครับ
อย่างวันนี้เนี่ยสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจเนี่ยจัดเวทีเสวนากันในเรื่องของประเด็นเรื่องของค่าน้ำมันนี่แหละที่ที่ที่ทำการของสมาคมที่ตึกช้างเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คนที่ไปร่วมอยู่ในวงเสวนาเนี่ยก็ก็มีปลัดกระทรวงพลังงานนะครับคุณสุฤทธิ์สมบัติสิรินะครับแล้วก็จะมีคุณเอ่อเอ่ออะไรคุณรุจิตเนี่ยนะฮะคุณรุจิตนาครทัพนะครับ
อืม อ๋อนาคอนครับ ครับ
ก็ก็แล้วก็ยังมีอีกอีกบางท่านนะครับแต่ว่าประเด็นที่คุณสุฤทธิ์พูดไว้ในวงเสวนาวันนี้ก็คือว่าจะพิจารณาปรับลดเงินสมทบเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานจากลิตรละสิบสตางค์ลิตรละสิบสตางค์นะไม่ใช่ลิตรละสิบบาทนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ลิตรละสิบสตางค์ลงมาตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
อ่า เหลือห้าตังค์เออ เออ
เหลือห้าสตางค์ลดเยอะนะลดเยอะนะลดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออหมายดูดี น้ำตาไหลเลยพี่ <laughs> โอ้ยไม่ต้องทำก็ได้คุณอืม
ตั้งห้าสตางค์นะ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องภาษีสรรพสามิตเนี่ยไม่แตะเพียงแต่ว่าในวงวงเสวนาวันนี้มีความเห็นพ้องกันว่าประเด็นภาษีสรรพสามิตเนี่ยควรจะต้องปรับลดลงมาจะลดลงมาตัวเลขที่ดูเหมือนว่าเป็นเป็นมติเสียงส่วนใหญ่ในวงเสวนาก็คือลิตรละสองบาทนะครับลดภาษีสรรพสามิตลงมาลิตรละสองบาทนะครับ
เนี่ยครับอืม ครับ ใช่ ครับ อืมอืม
อ่าเนี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ โดยสรุปก็คือผมหวังอะไรไม่ได้อาจารย์
ครับ
นะฮะ
หวังอะไรไม่ได้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมจะนำเรียนเนี่ยนะครับประเด็นของผมเนี่ยจะแตกต่างจากจากที่คนอื่นพูดกันในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับปัญหาของเราที่เราพูดกันเนี่ยนะครับเราพูดตั้งแต่หน้าโรงกลั่นราคาหน้าโรงกลั่นใช่ไหมครับพี่แต่ว่าวิธีการตั้งราคาเรานะครับ
ครับ อืม ครับใช่ ใช่ใช่
ก็คือราคาหน้าโรงกลั่นนะครับแล้วก็บวกด้วยภาษีต่างๆนะครับบวกด้วยภาษีสรรพสามิตบวกด้วยภาษี
อืม อืม
ภาษีน้ำมัน เข้ากองทุนน้ำมันกองทุนอนุรักษ์พลังงานกลายมาเป็น
ครับ อืม
ราคาค้าส่งค้าส่ง
ครับ อ่า นี่ไงนี่ไงอย่างที่เราออกตัวนะสัญญาณอาจารย์อารักษ์สะดุดแล้วเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเอ่อยังยังย่ำแย่มาก
margin ไอ้คือไอ้
ครับ
ดีเซลที่เป็นปัญหากันอยู่เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ครับดีเซลที่มีปัญหาอยู่เนี่ยราคาหน้าโรงกลั่นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบหก สตางค์ครับบวกไปบวกมาก็เลยกลายเป็น
ครับ
ยี่สิบเก้าบาทหกสิบเก้าสตางค์อย่างเงี้ยนะครับนะ
อืม ครับ
ก็ยังต้องผ่านภาษีผ่านอะไรไปเยอะเราจะเราจะพูดตั้งแต่
อืม อืม
ราคาหน้าโรงกลั่นมาจนปลายทางครับแต่ไอ้ที่ผมกำลังจะถอดออกมาให้พี่ๆดูกันเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ อืม
ก่อนที่จะมาเป็นราคาหน้าโรงกลั่นมันมาจากราคาไหนครับพี่นะครับ
เออ เออน้ำมันดูไบ
ราคาหน้าโรงกลั่นของเราเนี่ยตามที่ กำหนดมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเอาราคาของสิงคโปร์เป็นหลักนะครับ
อืม อืมครับ
สิงคโปร์เป็นหลักบวกด้วยค่าขนส่งครับที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
import parity price นะครับ import parity
อืม
price หมายความว่าเราไปซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์บวกค่าขนส่งเท่าไหร่
อืม ครับ
ให้มาตั้งเป็นราคาหน้าโรงกลั่นสำเร็จรูปนะฮะน้ำมันสำเร็จรูปที่เมืองไทยครับ
เออ
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับพี่นะครับมันเป็นอย่างนี้มานานมากถามว่าเอาแล้วทำไมต้องบวกมันก็อ้างไปเมื่อสมัยร้อยปีที่แล้วอะครับว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยสิงคโปร์มันเป็นส่วนกลางเพราะฉะนั้นเวลาไปก็ต้องไปซื้อจากสิงคโปร์แล้วบวกค่าขนส่งมาที่นี่ถ้าเราไม่ตั้งราคานี้เดี๋ยวมันถูกกว่าไปมันก็จะเกิด
เอา เออ ค่าขนส่ง เออ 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 ครับ
การที่ คนผลิตแล้วไม่ยอมขายในประเทศนะจะขาย
อืม อืม
ต่างประเทศเพราะราคามันถูกไปขายสิงคโปร์แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นอะไรที่เกิดเกิดอะไรเกิดเกิดข้อโต้แย้งทางเขาเรียกว่าทาง
อืม ทางธุรกิจ
ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ทาง
ครับอืม
ทางธุรกิจแข่งขันสมบูรณ์หมายความว่ามันโยกย้ายได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้มองเลยว่า
อืม
กฎกลไกในการควบคุมราคาภายในประเทศกลไกในการกำหนด
อืม
นำเข้าส่งออกอยู่ในประเทศเนี่ยมันสามารถกำหนดได้อีกแบบหนึ่ง
ใช่
คือเขาไปบ้าตามตลาดโลกตลาดโลกเป็น
ใช่ เออ
market price เป็นนู่นเป็นนี่มันก็บ้าตามไปเนี่ยนะครับและราคาเนี่ยใช้มานานผมอยากจะให้ดูตารางนี้นะครับให้พี่ๆได้เห็นว่าเอาแค่ไม่ต้องไกลปีที่แล้วพอนะครับ
ครับ อืม อื ม ครับ
กลไกการตั้งราคาเนี่ยเมื่อเอ่อเมื่อ หนึ่งปีที่ผ่านมาก่อนเนี่ยนะครับพี่จะสังเกตเห็นว่า
ครับ อืม
มันจะมีที่เขาเรียกว่าซ้ายสุดเนี่ยนะครับมันก็จะคือเป็น ราคา crude oil นะครับก็คือ
อืมน้ำมันดิบ
คือราคาน้ำมันดิบนั่นแหละนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคือ สามสิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ
อืม
ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดแปด เดือน September นะครับเดือนกันยา
อืม
เจ็ดสิบสองจุดแปด ต่อบาร์เรลก็ประมาณเท่าตัวกว่าๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อันที่สองคอลัมน์ที่สองเนี่ยคือ diesel price ครับราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่เป็นดีเซลณตลาดสิงคโปร์นะครับ
อืม ครับ
มันขายเป็นแกลลอนครับพี่นะครับ
อ๋อห้าลิตรโดยประมาณ
อ่ะ ไอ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 น้ำมันน้ำมัน นะ crude oil เนี่ยนะครับ
เออ
อ่าต้องมาแปลงไปไอไอเวลา crude oil เนี่ยเป็นบาร์เรลอ่าราคาอ่าตั้งขายเนี่ยเป็นแกลลอนนะครับ
เวลาคำนวณ อืม ครับ
ราคาตั้งขายเนี่ยนะครับณ ตุลาปีที่แล้วเนี่ยคือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า
อืม
เหรียญ
อืม
ไอ้ตัวที่มหัศจรรย์เลยก็คือผมลองเปรียบเทียบดูครับว่าเอาราคา crude oil ก็คือน้ำมันดิบหารด้วยราคา
อืม
diesel price เนี่ยนะครับราคาดีเซลน้ำมันสำเร็จรูปแม้ว่าจะเป็นคนละหน่วยนะครับไอ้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 
อืม ครับ อือฮึ
crude oil เนี่ยเป็นบาร์เรลไอ้ดีเซลเนี่ยเป็นแกลลอนแต่ปรากฏว่าพี่ดูสิครับตัวเลขมันคล้ายๆกันมันอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่
ครับ อืม
สามสิบสามเท่านะฮะ
อืมอืม
สามสิบสาม สามสิบสองจุดแปด สามสิบสี่อะไรแบบเนี้ยนะครับสามสิบกว่าเท่าคือมันจะรักษาเขาเรียกรักษาระยะห่าง
ครับ
นะครับของราคา crude oil ใช่ครับและราคาน้ำมันสำเร็จรูปตลอดเวลาเลยครับเป็นจำนวนเท่า
อ๋อช่องว่างเอาไว้อ่า ครับ อืม ครับ
ก็แปลกใจทั้งๆที่มันคนละหน่วยแต่มันก็เป็นแบบนี้ครับไอตัวน้ำมันไอแก๊สโซลีนเนี่ยนะครับน้ำมันเบนซินก็ใกล้เคียงกันนะครับหมายความว่าสามสิบกว่าเท่าเหมือนกันอ่ะรอบหนึ่งปีมันมีตัวเลขที่น่าสนใจก็คือสามสิบกว่าเท่าเนี่ยนะครับ
เออ เออ ครับ ครับ อืม ทำไมต้องรักษาแกลบที่ที่ระดับนี้ไว้นะฮะ
ตัวที่สองผม ใช่ครับมารักษาแก๊ปนะครับตัวที่สองก็คือผมก็ลองแปลงไอ้
เออ
crude oil เนี่ยนะครับน้ำมันดิบเนี่ยให้เป็น per gallon ดูนะครับโดยการเอาสี่สิบสองนะฮะไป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 หารนะครับไปหารหนึ่งบาร์เรลเท่ากับสี่สิบสองแกลลอนเนี่ยนะครับก็พบว่ามันอยู่ที่ประมาณสักตุลาปีที่แล้วมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ อาหาร เออ อืม
ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าห้า
อืม
ไม่ถึงเหรียญนะครับต่อแกลลอนนะครับ
อืม
crude oil นะครับปัจจุบันอยู่ที่
ครับ อืม
หนึ่งจุ จุดเจ็ดสาม นะครับเหรียญต่อแกลลอน
อืม ก็เกือบเท่าหนึ่ง
ตัวที่มหัศจรรย์มากๆเลยคืออะไรครับ คือ gross refinery margin ครับ เอาราคา
อืม
crude oil เนี่ยนะครับที่เป็นต่อแกลลอนเนี่ยลบกับราคา
อืม
diesel price ครับ มันจะกลายเป็นส่วนต่างคือ
อืม
margin ที่มันได้จาก
โอ้โห
ต้นทุนของ raw mat แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปนะครับ
ครับ อืม
margin มันเนี่ยนะครับตอนที่ราคาน้ำมันถูกมันถูกครับ มันอยู่ที่ยี่สิบ
ครับ
เหรียญ ยี่สิบ เซนต์โทษนะครับแต่เมื่อราคาน้ำมันแพง
อ่า ครับ อืม
มันกลายเป็น สี่สิบเจ็ด เซนต์ครับ
เออลงกันรวยอื้อซ่าเลย
โรงกลั่นรวยอื้อนี่คือที่มาครับปัญหาของเราวันนี้ไอ้ที่ที่ผมบอกนะครับว่าราคาที่ไปบวกนู่นบวกนี่อะไรเนี่ยนะครับมันเป็นปลายทางครับมันโดนเล่นมาก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
มันโดนเล่นกันมามันโดนปั่นกันมามันโดนกำหนดมาก่อนหน้านี้และราคาหน้าโรงกลั่นนี่แหละครับตัวร้ายครับพี่สุรชัยพี่พี่บ๊วยนะครับราคาหน้าโรงกลั่นอ้างราคาตลาดอย่างเดียวกรมการค้าภายในอะไรไม่มีไปดูเลยว่ามันค้ามันได้กำไรเกินปกติหรือเปล่านะครับ
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อ่ะจับคำพูดของรองนายกคนหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อท่านเลยเอ่ยชื่อแล้วปวดหัวนะครับบอกว่าอ้าวแล้วทำไมทีทีราคาน้ำมันถูกไม่เห็นใครโวยวายพี่
อืม อ่า
โทษนะครับโทษนะของถูกใครจะโวยวายวะอืม
ครับ เออ
แต่คนใช้เอาเอาอย่างนี้ก่อน
เออ ครับ
สองก็คือเมื่อของมันแพงมันแพงอย่างไร้สาระแล้วเดือดร้อนใช่ไหมคำตอบคือใช่เขาไม่ได้บอกว่าถูกหรือแพงเขาบอกว่ามันเดือดร้อน
อืม ครับ อืม
นะครับถ้าคุณไปบอกว่าโอเคถ้าราคาแพงคุณก็ขึ้นราคาไปสิอ่านะข้าวขึ้นไปขนส่งขึ้นไปอะไรขึ้นไปอ่ะถ้า
อืม อืม ครับ อืม
กรณีปกติคุณไม่ให้เขาขึ้น
ครับ
พอมากรณีแบบนี้เขายังไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดปัญหาอ่าอ่ามันอ่าอะไรน้อยอยู่แล้วเนี่ยนะครับคำคำตอบคือว่าเวลาคุณควบคุมคุณไปคุมหลังจากที่มันกำหนดราคาขายน้ำมันเรียบร้อยแล้วแล้วไปกำหนด
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
user นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคขนส่งภาคผลิตก็ตามบอกเฮ้ยเองอย่าขึ้นนะต้นทุนตรงนี้ห้ามขึ้นแต่ไอ้ตัวที่เป็นตัวสำคัญก็คือไอ้ราคาหน้าโรงกลั่นซึ่งคุณอ้างราคาตลาดคุณไม่เคยมีการควบคุมเลยนะครับผลก็คือปีนี้เนี่ยนะครับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์โรงกลั่นทุกบริษัทกำไรเละเทะหมดเลยครับไม่ต่ำกว่าเท่าตัวครับนะครับจากจากไอ้ตัวเลขที่ผมเรียนเพราะว่าเดิมเนี่ยมาจิ้นมันได้แค่ยี่สิบเซนต์ต่อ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 แกลลอนเองปัจจุบันอยู่ที่สี่สิบเจ็ดเซนต์ต่อแกลลอนแล้วเปลี่ยนเป็นลิตรพี่คูณอีกกี่เท่า
อืม อ่า เออ เออ ครับ อืม ครับ อืม ใช่ ใช่ ครับ เออ
<laughs> เป็นลิตรโอ้โหพุงกลางทั้งทั้งที่การใช้กำลังการผลิตเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม
คนเท่าเดิมไฟฟ้าเท่าเดิมพลังงานอะไรต่างๆ
อืม
extract ออกมานู่นนี่ไปก็มีนู่นนี่เหมือนเดิมนะครับแถมราคาแก๊สซึ่งเป็น
ครับ
by product
อืม
ดันทะลึ่งไปบวกกับราคาอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวก็เป็นปัญหาอีกนะครับแล้วก็กำไรพูดโทษนะใช้คำว่ากำไรย่อยยับได้เลย
อืม ใช่ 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 อืม ครับเออ
ครับเนี่ยครับคือปัญหาที่ที่ผมคิดว่าผมว่าผมคิดว่าไม่มีใครไปพูดถึงโครงสร้างของการกำหนดราคาหน้าโรงกลั่นซึ่งผมคิดว่าถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับอยากที่จะ
ครับ อืม อืม
มีความ smart ขึ้นมีความฉลาดขึ้นในเรื่องนี้คือไอ้เรื่องกำหนดราคาตามราคาตลาดเนี่ยมันกำหนดมาร้อยปีครับพี่
อืม ครับ
ในเวลานั้นเนี่ยข้อมูลข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยโทษนะมันยังมันยังมั่วๆกันอยู่ไม่มีใครรู้แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วครับคุณจะมาเล่นเอาราคาตลาดเป็นตัวนำแล้วคุณมาอ้างนู่นอ้างนี่นะครับครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่มัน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 ค้ากำไรบนคราบน้ำตาของประชาชน
อืม ครับ อืม ครับ อืม อ่า
และคนที่พูดแบบนี้พี่จะสังเกตเห็นนะครับว่า
ครับ
ว่าว่าเป็นเป็นคนที่นะครับทั้งชีวิต
อืม
นะครับ
อืม
ไม่เคยใช้จ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้ถ้าเขาใช้จ่ายเขาจะไม่พูดคำนี้ครับครับ
อืม ครับ อ่าฮะคืออาจจะมีรถที่ต้องใช้น้ำมันแต่ว่าไม่เคยจ่ายค่าน้ำมันด้วยตัวเองเพราะว่าจะใช้
ครับ ผมว่าทั้งชีวิตเขาไม่เคยจ่ายครับอืม
ใช่ไหมอาจจะใช้ corporate card รูดจะเติมกี่พันก็ใช้ corporate card รูดเออเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึก
ครับ ครับ อ่า ครับ คือโดยเฉพาะโดยเฉพาะคนที่พูดอ่ะบอกว่าทำไมราคาถูกไม่เห็นบ่นเลยนะคนที่พูดอ่ะผมว่าทั้งชีวิตไม่เคยจ่ายน้ำมันนะครับไม่เคยไม่เคยจ่ายค่าน้ำมันอ่าเอาแต่เอาเอาแต่น้ำมันหลวงอ่ะพูดง่ายๆนะครับไม่เคยรู้ว่าไอ้เงินที่มันออกไปจากกระเป๋าเวลาไปเติมน้ำมันโดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขายต้องไปส่งของก็ดีต้องอะไรก็ดีเนี่ยมันมันจะ
เออ ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าโหดมากน้อยขนาดไหนครับ
เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์อารักษ์กำลังชี้ก็คือว่าต้องไปดูว่า margin ที่โรงกลั่นเนี่ยฟันไปเนี่ยต้อง cap เอาไว้ว่าห้ามเกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนเพราะคุณรู้เนี่ยคุณถอดสูตรออกมาคุณก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไม margin มันมันบานฉ่ำตามราคาน้ำมันดิบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงแล้วมันเป็นอย่างนี้มา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายปีเท่าที่เห็นเนี่ยนะทุกครั้งที่ราคาน้ำมันดิบแพงขึ้นเนี่ยโรงกลั่นรวยขึ้นตามราคาน้ำมันดิบที่แพง แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบถูกเนี่ยนะเผลอๆโรงกลั่นเจ๊งอ่ะขาดทุนซึ่งมัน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 พิลึกมากเลยอาจารย์
ใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
ต้นทุนวัตถุดิบ
เมื่อไรก็ตามที่ราคาน้ำมันดิบอาจจะถูกนะครับตอนนั้นก็เคยมีคนพูดครับคุณจุลจิตเคยมาพูดไว้
ครับ ครับ
ช่วยฟลอร์ให้ผมได้ไหมอ่าหมายความว่าเมื่อราคามันลงมาแทนที่จะได้
อืม
gross margin นิดเดียว
ประกันราคาขั้นต่ำ
นะครับ
อืม
ประกันราคาขั้นต่ำให้ผมได้ไหมอ่าเพื่อให้
ครับ
เพื่อให้ผมพอจะอยู่ได้เพราะตอนนั้นโรงกลั่นเจ๊งหมดจริงๆนะครับเจ๊งหมดจริงๆ
ใช่ใช่
อ่าตอนนั้น
ครับ
ค่าการตลาดของน้ำมันเนี่ย เคยอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสามสิบ ตังค์ก็มีครับครับหรืออยู่สิบสตางค์ก็มีนะพวกพวกที่เป็น
อืม ครับ
retail ก็เดือดร้อนกันพอสมควรแต่วันนี้บางตัวสี่บาทนะพี่
ครับอืมค่าการกลั่นนี่รวยกันอู้ฟู่เลย
แหมกินกันเปรมเลยตอนนี้ครับ ใช่ครับตอนนี้ครับครับ
อ่าฮะ ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครพูดและอาจารย์อารักษ์พูดให้ให้เห็นเป็นเป็นครั้งแรกเนี่ยต้องไปโฟกัสตรงนั้นอย่าไปอย่าไปเพ่งโทษเฉพาะเรื่องของการลดลดภาษีสรรพสามิตต้องไปดูเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากค่าการกลั่นของโรงกลั่นด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยขาใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มปตทนั่นแหละที่ที่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
คุมตลาดการกลั่นน้ำมันในประเทศนี้
เกือบทั้งหมดแล้วครับครับอืม
เพราะว่า ระยองรีไฟนารีก็ของปตทนะครับไทยออยล์ก็ปตทบางจากก็ปตทเรียกว่าในประเทศนี้เนี่ยปตทคุมไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืมอืม ใช่ครับ
ต้องไปดูตรงนี้นะฮะเออ